อือหือ
มันได้ขายาวเลยจ้ะ ดินเหนียวขนาดเลย ขอบฝนตกหลายนี่แหละเนาะ
จ้า โพนนี่ดินเหนียว
ขอเก็บทีเดียวบ่เฒ่า ขุดก่อนบ่พี่น้อง
อีหลี
เออ คุณเนาะ อุ้ย หลายคัก โพนนี่เนาะเฒ่าเนาะ
โอ้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวแชนแนลแหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
จ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า สุขุสุคนจ้า ทั้ง FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศและต่างประเทศจ้า บ่าวต้อม
สวัสดีครับ พามาหาเห็ดปวกหัวดำน้อย และเห็ดจูนน้อย แต่มันก็ไม่น้อยนะพี่น้อง มันก็ใหญ่คือกันนะ
<laughs>
เหมือนเห็ดปวกหัวดำใหญ่เลย
จ้า พี่น้อง อุ้ย เบาๆ บ่าวต้อม มันจะดอกงามขนาด มา เดี๋ยวถ่ายให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งก่อนเด้อ เดี๋ยวพี่น้องสิว่า เป็นหยังคือบ่ถ่ายให้เบิ่งเนี่ย เดี๋ยวจ้าพี่น้องจ้า ดอกงามๆ จ้ะ บุกคุณนะ เดี๋ยวบ่ซ่าเด้อจ้าพี่น้องจ้า พุ่นนะ นี่อีกจุ่มเด้อจ้าพี่น้อง นี่จ้ะ อันนี้อีกจุ่มหนึ่ง เทิบมาซัดๆ กัน เนี่ยจ้ะ อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ เห็ดอันนี้ออกเป็นหย่อมๆ เนาะบ่าวต้อมเนาะ
ออกเป็นหย่อมหย่อม
เก็บเลยจ้า เอ้า คือออกแล้วเท้า
ขาทางปาล์มที่เฮาบ่เห็น นี่ โอ้
ไม่ยังเท้า
นี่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 
ยังผูกบวีดเนาะ ตัวบานกับ บานแล้วเนาะ
จ้า
ออกดอกน้อยก็ยังได้จ้าพี่น้อง ดินเหนียวขนาดเลย ขอบฝนตกหลายนี่แหละเนาะ
จ้า โพนนี่ดินเหนียว อย่างดินเหนียวทุกโพนแหละเนาะ
ถ้าบ่เหนียวก็บ่ออกมันบ่
จ้า
ถ้าดินบ่เหนียวก็คือสิบ่ออก
อื้อหือ
งามๆ จ้ะ เอาต่ำๆ ลงเลย ดอกเห็ดนี่
เดี๋ยวมันต้องงัดก่อนเด้อ
เอางัด นี่จ้ะพี่น้อง แต่ถ้าเอามีดมานะ โอ้ย หมดแล้ว มาถ่ายเนาะ
บ่ได้ขาแบบนี้
บ่ได้
ขาสวยมากเลย
งามขนาดเลย
ถ้าแบบนี้ขาสวยมีราคาขนาดเลยนี่พี่น้อง
แม่น
สวยๆจ้ะ
แต่ว่าเฮ็ดส่งบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง
จ้าน้อย
<laughs> มันบ่หลายเฮ็ดบ่หลายนะเถอะเนาะอันนี้เก็บมาก่อนเลยเด้อจ้ะพี่น้องเลยแล้วเพิ่นฮักเนาะ
จ้า จ้า
ไป กระถมไปคือเก่าเนาะเถอะเนาะ ดึงเอาแต่เฮ็ดนั่นแหละแล้วก็ถมไปคือเก่า
จากนั้น
นี่เด้อจ้ะนี่เด้อ ปุ่นนะขาบวก
สวยๆจ้ะ
ง่ายเลยครับ
ดินเปิ้ลอยากเหนียวอ่ะ ไงไม่ค่อยอยากขึ้นเนาะ ดอกสวยอยู่
ซ้อน เบิ่งดอกเห็ดจ้ะพี่น้องถ้าได้รุ่นนี้คือสิงามคักแล้วเถอะเนาะ
จ้ะ อือหือ
เลยรุ่นนี้งามคักขนาดเลย
อือหือ
บังกล้องข่อย
บังเหรอ สวยๆจ้ะ
ต่ำลงไหม สวยๆจ้าพี่น้องเนาะบ่ต้อม
จ้ะ
เอาเลยครับพอแล้ว
ตุปุตุมิเลยเนาะ
จ้า ไป ขอเก็บทีเดียวบ่เท่าขุดก่อนบ่
จิ้มเลย
จิ้มก่อนบ่ เอาบ่ได้บ่ต้องเอาแล้วเท่า ไว้ทำเชื่อต่อไป
สวยจ้ะ
รถปลาร้ามา
รถปลาร้าคันที่เฮาเซ็นน่ะบ่เท่า
แค่นั้น
เซ็นซื้อนะพากันซื้อไว้เนาะ
แค่นั้นแหละ
ปลาร้ามาจากอีสานจ้ะพี่น้องกินคู่มื้อนี่ก็ได้ ไม่หล่นกับขาบเลยเท่า
ต้นวานบานไวขนาดนี้
แต่ยังขาวอยู่นะจ้ะพี่น้อง
นี่ตลก
มีจุ่มน้อยจุ่มงามจุ่มอาหารคือกันหั่นแหละเนาะ
จ้ะ
ตัวออกก่อนออกหลังจ้ะพี่น้องจ้ะเอา บางงามจ้ะ เอาใส่เลย โอ้เต็มตะกร้าคือกันเด้อจ้า
เต็มเลย
น้องบะตอม
จ้ะ
เห็นบ่ตัวนี้ก็กำลังออกจุ่มนี่เนาะ กำลังเครื่องบัดบ้าน คือกันเนาะเถอะเนาะ เอาตัวใดก่อน
งัดให้หมดก่อน
มา นี่จ้ะพี่น้อง
โอ้โห
งัดไหมจะได้เลยหัวเนาะ มันได้ขายาวเลยตัวเนี้ย อย่าลืมปิดไว้ด้วยค่ะเด้อ ดินนะเบิ่ง งามอีหลีได้อจ้ะพี่น้องโพนนี่เนาะบ่ต้อม
สวยงาม จะไม่งามก็ ขี้ดินนี่แหละพี่น้อง
ธรรมดา
ดำปีหลีอยู่
<laughs> หมดแล้วบ่
นี่
นี่จ้ะ พูดนะ
โอ้ทับหมดแล้ว
อีกจุ่มจ้ะพี่น้องจุ่มสุดท้ายเลยเด้อจ้ะพี่น้องบ่เนี่ย
จุ่มนี้เราจะไม่จิ้มจ้ะ เพราะเพิ่นนั่นแล้วเนาะสลง
จ้า
ตรงไหนจิ้มได้เราก็จิ้มพี่น้อง ตรงไหนที่ว่ามันไม่สมควรที่จะจิ้มเราก็ไม่จิ้มเราสลง
จ้า
แบบนี้ไม่ต้องจิ้ม หักได้เลยพี่น้อง เพราะเพิ่นบานเนาะ
จ้า
แหมถ้าอยู่อีสานนี่ก็ขุดเอาหมดเลยนะเนี่ย
เอาไว้เอาหมดแล้ว
ทางใต้ยังว่า หักเอาอยู่เนาะสลุง <laughs> เก็บแบบมันมือเลยช่วงนี้ เห็ดจ้าเห็ดจ้าเห็ดจ้าเห็ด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  เห็ดรัวๆนะจ๊ะ จะต้องมีคลิป เห็ดไปเรื่อยๆก่อนเนาะสลุง
จ้า นะบ่แต่หมดบ่ได้หมดเด้อบ่ต้องไปยังจักดอกเท้า
3-4 ดอก นี่จ้ะสวยๆจ้า
สรุปผลงานเด้อจ้าพี่น้องจ้า
ตอนดูให้เห็ดนี่
ผลงานเด้อจ้าเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
สวยขนาดจ้ะ ข้างล่างมีแต่ดอกงามๆเนาะเถาเนาะ
จ้า
ข้างบนดอกบานจักหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมออนิวชาแนลด้วยนะครับผิดพลาดการใดต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง วันนี้บ่าวต้อมสาวรุ่งต้องขอตัวลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ขอตัว
<laughs> ขอบคุณหลายๆจ้า
ขอตัว ขอ
FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศและต่างประเทศจ้าที่ยังบ่ปะบ่ถิ่มสาวลุงกับบ่าวต้อมเนาะจ้าเนาะไปบ่าวต้อม เอา
มาฝั่งนี้ต่อเนาะสลุงเนาะ
เบิ่งไหมพี่น้องจ้า บ่แต่มดบ่ได้มดเด้อจ้ากำลังปิดคลิปเลยเห็นเนาะบ่าวต้อมเมื่อกี้นี่เนาะ
จ้า
ง่วงหาเอ้าบ่แม่นแล้วบ่าวต้อมเอ้ยบ่แม่นมีแต่ข้างเดียวเด้อจ้า ยังบ่เท่า
ยัง
ยังเหรอ ยังบ่ ดอกสวยไหม
นี่สลุง
เอา ก่อน
ทำไมหักอย่างเงี้ย
จักแล้ว ยังได้ยังได้
ไม่ทำไมหักเนี่ย
ถ้าได้บ่รู้บ่รู้
เพิ่น
มันหมาเหยียบเมื่อวานนี่บ่
โอ้นี่เพิ่นปวก
ลอยมา บ่ปอกิน
เป็นปวกกิน แต่ก็สวยอยู่จ้ะ ไป
เบิ่งพี่น้องนี่เมื่อกี้นี่เอามุมหันได้จ้ะ
นู่นนู่น นู่นนู่น
นั่นมุมหันไหนยังมีบ่เถอะ
มีนู่นสองสามจุ่มที่ตะกร้าเลย
มา พี่นี่จ้ะพี่น้อง อยู่บนตะกร้าจ้ะ พูดนะ ป่านว่าหมดแล้วบ่ได้หมดง่ายเด้จ้ะนี่ มาเอาท่ามาพี่ก่อน ว่าแต่หมดบ่ได้หมดเด้อ
ไม่ได้หมดจ้ะ
มานี่นี่นี่ เอาตัวนี้
แบบนี้เราสามารถหักได้เนาะสลุงเนาะ
จ้า เพราะว่าข้างล่างเพิ่นก็กินบ่ได้แล้ว
จ้ะ สวยเลยจ้ะ
เนี่ยมา
โอ้ยสวดอีกแล้วพี่น้องสวดอีกแล้ว
เอามา
สวดตะกร้าเด้อไม่ได้สวดอะไรเด้อพี่น้องเด้อ
นี่จ้ะ เอ้ยป่านนั้นผัวเมียว่าหมดแล้วว่าซั่นว่ามองมาจะขาวจนพูดอยู่เท่าเอ้ยยังบ่ทันหมดเด้ว่าซั่น
ของสวยๆงามๆ เป็นไงสมใจอยากเนาะสลุงเนาะ
<laughs> สมใจอยากแล้วจ้ะ ลูกสาวบอกว่าอันแม่ดองไว้เด้อว่าซั่นนะ
สวยๆจ้ะ
นั่น เอาปุ่นน่ะสวดตะกร้าเลยเด้อจ้ะพี่น้อง
สวยอีหลี
เออ ปุ่นน่ะอุ้ยหลายคักโพนนี่เนาะเถ่าเนาะ
โอ้งามงาม
หลายคักหลายคักจ้ะ
แล้ว มันไม่หมดเปิดสลุง
นี่จ้ะพี่น้องปานว่าแต่มดบ่ได้มดเด้อนี่ ฮะ ออกล่ามมาพี่เนาะเถ่าเนาะ
จ้ะ
โอ้ปีนี้หลายเลย
หมูใหญ่อยู่ได้นี่
หมูใหญ่อยู่หมูใหญ่อยู่ปีนี้ หมูใหญ่อยู่
ช่วงนี้อย่าเพิ่งเบื่อเลยพี่น้องเด้อ แล้วก็อย่าเพิ่งอยากเลยเด้อ
<laughs>
พอยังน้อยอยู่เนาะสลุง
จ้า นี่จ้ะ อ่านหลายอีหลีบาททีนี้ เอาไปเมื่ออีหลีแล้วจ้าพี่น้อง
วันนี้ต้องขอตัวลากับจริงๆนะสลุงเนาะ
จ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องไปอีหลีแล้วจ้า
ไปจ้า
ลนตะกร้าคักแล้วจ้า